สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาไกลนะครับ มาหาปู่บ้านดุง นะครับงวดที่ผ่านมาครับเลขวิ่งปูนะครับปูให้วิ่งแปดนะครับ ปูเน้นไปที่แปดหา มาแปดสองนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผม ครับพามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผมยังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับไปรับชมรับฟังน้ำกัน ครับว่าปูจะให้เด่นให้วิ่งชุดไหนนะครับ หรือเน้นตัวใดนะครับ หรือปูครับมีเลขมักตัวใดท่านผู้ชมครับเอาเข้าไปหาปูน้ำกัน เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ
แดดครับ แดด
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจริญพร
ครับผมสาธุ
โอ้มันเป็นอะไรวะคือเป็นอะไรวะ
นะปูเนาะ เอางวดที่ผ่านมาเนาะครับ
อีกแปดเนาะ
<coughs> งวดที่ผ่านมาวิ่งแปดนะปูเนาะเน้นให้เลยตัววิ่ง อ่า
กินลูกพื้นดิ
ครับแต่ว่าปูมันมักแปดหาท่านผู้ชมนะครับเลขวิ่ง ครับปูครับผมจับผมนะครับ ครับวิ่งแปด
ได้
นะครับผม
มาแปดสองมา
มาแปดสองนะปูเนาะ
เจ็ดแปดสองเนาะ
อืม
มานำคนทุ่มนะ
มานำกล
อ่า
จังไหนคือว่าฟันได้รอบหลังจังไหนปู
มันรถเกียร์ก็รถนะ
ครับ
ไปเสีย ไปเสียเพราะเราบอกมา
ครับ
มาติดไว้ฟันมันแล่นมา ทางไปต่ำกันอยู่
อืม ครับ
แต่งุ่มตะเล็กหนามันเล็กไปทะเบียนมัน
อืม อีกไปอะไรล่ะปู
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าอืม
อ่า พอเราบอกเขาให้มามาติดมันเป็นหกเจ็ดนะ
หกเจ็ด
กระป๋อง โยขึ้นมาเลยโอ้ยมันออกอยู่นี่ว่ะมาในจุดได้นะหาขาดว่าจัง จุดทูบบ้าน
งวดนี้บ่ปู
อ่ายังมีเกียรติอยู่
อยู่อยู่ใส่ปู
เจ็ดเจ็ดหกนั่นเนี่ยอย่างนั้นไปเบิ่งเลย
เอาคือจะมาตัวเก่าปู
เจ้าแล้ว
มันออกแล้วที่ปู
ตัดออกก็ได้หัวขึ้นก็ได้
อ่า
ตามตัวได้ตัวใดค่ะปู
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
เอาคือว่าเป็นงวดที่แล้วปูนี่เจ็ดเจ็ดหกนี่
เออจังหวะเนาะ
ท่านผู้ชม
ว่าจะจุดบางเมื่อวานจุดบางกันหน้าเลย
จุดเบิ้งมาปูเอาคือได้เจ็ดเจ็ดหก
จุดดูว่าเลยเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
เอาเจ็ดเจ็ดก็ได้ตัดหกออกครับประมาณ
ค่ะ
จะบอกแล้วว่าหัวมันขึ้น
เออ
สิเบิ้ลอยู่ปะค่ะปู
เจ้าแล้วว่าเนี่ยเหรอ
บอแมน
มันเล็กกันจัดมันแม่นบ่
ครับเด็กสัญจรครับงวดนี้สัญจร มักตัวใดปูงวดนี่
มักมีหนึ่งเลยเด็ก
มีหนึ่งทีครับ
อ่า
อืม
มักมีหนึ่ง
มักหนึ่งที่ปู
มักหนึ่ง
เลขถูกจังไดคือเป็นเจ็ดเจ็ดหก เราขันเป็นงวดเมื่อกี้เนาะปูเนาะ
เอ้ยครับคนนั้นนะ
หกเจ็ดเต็มเต็ม
<laughs> เอาไว้ตลอดเราไว้จุดตะเคีย
หัวแต่จุดมาปูเอา
ว่าแต่มาจุดบางวันนี่ เอามันยังจุดบางกันนะ
อืมครับจังไดเพิ่นขึ้นมาให้
มันสิมันสิมาตัวใดสินะ
จะมาตัวใดเนาะปูอืม
แต่ว่าเขาก็มาเจ็ดเด้อเขาหาเจ็ดมาเด้อใช่ไหม
ครับอืม
ถ้าเราก็มาขึ้นถ้าเรามาเขาตัดออก
งวดนี้หกกับเจ็ดก็ยังเด่นคือเก่าดิปู
เอาหัวมันขึ้นแล้ว
อืม
แต่ว่ามัก แต่ว่าถ้ามาถ้ามาสองตัวเขาก็ไว้ตัวหนึงเจ็ดก็ได้
ครับ
เจ็ดกับหก
อืม
แต่ว่าสิบ่มาบ่มานำกันเขาก็แยกออก
ครับ อืม
เป็นหกหนึ่งไปจั่งซั้นก็ได้
ครับ
แต่มักมีหนึ่งใส่ก็ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปจั่งซั้นนะ
ครับ มักหนึ่งบ่ปู
มักมักไปจั่งซั้น <coughs> มักเจ็ดกับหนึ่งวะเนี่ย
มักเจ็ดกับหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนะครับผม
ฝันดีป่ะค่ะปู่
บ่เคยฝันเลยส่วง
ค่ะ
อยากฝันแล้วว่าเมื่อคืนนี่แหละตื่นก่อน
<laughs> ตื่นก่อนเด้อปู ครับวิ่งตัวใดก็ครับปู
<laughs> วิ่งเจ็ด
กับหนึ่งบ่ปู
เออเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่งนะครับปูให้วิ่งเจ็ดกับหนึ่งท่านผู้ชม
ฉันเอาตัวใส่บ่
ครับ
ตัวใส่ตัวใดบ่ <laughs> จะมา มานำกันบ่
ปูว่าตัวใดก็ครับเมื่อกี้นี่เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งบ่ครับผม
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งนี่มานำกันเนาะปูเนาะ
กันไว้
ปูว่า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง ครับผม ตัวใดครับปู
เท่านี้แหละ
ตอนนี้ที่ปูกับเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหรือผู้ใดมัก
เอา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  เอาล่างมาเลย
ล่างบ่ปู
ล่างต่างหาก
มีล่างต่างหากอันนี้บนบ่ปู
เออที่เป็นบนซะ
อันนี้เป็นบน
ไม่ได้สามตัวได้ได้มักจังสันเด้
ว่ามีสามตัวที่ปู
ถ้ามีสามตัวกันนั่นเด้
อืมหกเจ็ดเจ็ดที่ปู
เจ็ด เจ็ดเจ็ดหกนะ
<laughs> จะมาเจ็ดหกอีกบ่ปู
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าบ่
เดี๋ยวผมจะเขียนเลขเลขทูบไปเพิ่น
เออ เขามันจุดมาได้จังสันเนี่ยอันนี้มันเคยมาบอกเด้
เลขทูบ
เออ
เจ็ด เจ็ดหก
เจ็ดหกเนี่ย
ตัดเอาเนาะปูเนาะ
ตัดเอาแล้ว
ปูว่าเลขทูบตัดเอาท่านผู้ชมตัดเอานี่
เออ มันสิตองไงมันตองตัว
ตัดเอาเจ็ดเจ็ด
เออตัดเอาเจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดเจ็ดไว้เอาเจ็ดเจ็ดไว้
<laughs> สัญจรเนาะปูเนาะ ล่างบ่ปูมีล่างน้ำบ่ งวดนี้คือให้เป็นบนเป็นล่างแล้วติงวดที่แล้วให้เป็นบนล่าง ตัวใดปู
ถ้ามักล่างก็มักเจ็ดเก้ามักเลขเลขรถ
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าใส่ไปเลยเนาะปูให้เพิ่นเป็นบนล่างไปเลยเนาะ
อ่า เออบนล่างลงไป
อ่ะเอา
เอาเลขรถนะไปจากป่าเลขรถนะ
กับ บนล่างเจ็ดเก้าอีกคู่หนึ่งก็ตรงกับเจ็ดนี่
อ่านั่นละ
อ่ะเอาท่านผู้ชมแต่ว่าปูว่าเจ็ดเก้านี่เน้นล่าง อืม
เน้นล่างกันบนเนาะค่ะ
ครับ
มันให้หลายตัวคือเก่าไว้แต่มันเสียนี่เนาะ
อืมครับผมเจ็ดถ้าเจ็ดคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าบ่ปู
เอาซ้ำนี่แหละอืม ก็
เจ็ดศูนย์บ่มักบ่ปู
ทันหกก็คือหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ทันมาศูนย์นี่ มันคือสิ เขาจะไปบ่ออกจากเสียแต่หาศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ จะตกกันหาศูนย์อะไรกันนะปู
คือเซ็งแห้งเลย เออ
อืมเอาตัวติดของปูนี่แหละ
อืม
วิ่งเจ็ดกับวิ่งหนึ่งท่านผู้ชม
เอาซ้ำนี่ละเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
ซ้ำนี่ละ
ปูใดมักเล็กวิ่งเด่นเด่นตัวใดละปูเจ็ด
เดือนเจ็ดตัวเขาให้เจ็ดมาเดือน
อ่าจุดทูปไปเจ็ดเด่นเจ็ดไปเลยปูว่า
เออเดือนเจ็ดตัว
เพราะว่าเลขทูปปูนี่ครับเจ็ด
สันว่าหกมันออกไปแล้วก็ เอาไว้จังสี่แล้วเอาทิ้มมาไฟนี่แล้ว
เอาเจ็ดเจ็ด อืม
อืม
หกปูว่าจับจับไปใส่หนึ่ง
เออ จะไปเส้นหนึ่ง
หกหนึ่ง
เออ
อืม
ถ้าสิว่าหกเจ็ดว่ามันออกแล้วเนาะ
ครับเพราะว่าถ้าหกเจ็ดนี่มันออกไปแล้วหกเจ็ดเจ็ดหกหรือผู้ใดมักเจ็ดหกเนาะปูเนาะอืม
เออ เออเท่านั้นแล้ว
เลขทูบ
แต่เอาหัวขึ้นก็เฮ็ดให้แล้วเด้นี่
ครับนี่เจ็ดเก้า
เออเอาหัวขึ้นเจ็ดเก้ากัน
เจ็ดเก้ากัน
แต่บ่มักตัวนี้
ครับผม สามคู่เท่านั้น ครับเลขปู
มันก็เลขคล้ายคลึงกันล่ะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่ก็ได้
ครับ
เลข
อืม
เงี้ยกันก็ได้นะ
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะครับอืม ถ้าเจ็ดมักเจ็ดได้อีกละปูหรือแค่นี้สองคู่
บ่มีตัวไปพี่
มักแค่นี้เนาะปู
มาแค่นี้เนี่ย
ปูว่าแค่นี้ท่านผู้ชมเอาหน่อยๆแคนๆนี่ละ ถ้าเน้นเน้นเจ็ดได้ละปูเนี่ย
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเลยอ๋อท่านผู้ชม
อืม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งนะครับผู้ใดมักเจ็ดศูนย์ก็จับใส่เอา
อันนี้ตัวร่องมันไป
ครับตัวร่องเจ็ดเก้าตัวรอง
ตัวร่องเจ็ดเก้า
ครับผม
มันมาตัวนี้เด้
ครับปูอืม งวดที่แล้วเห็นไหมครับปูให้ นี่ครับวิ่งแปด นะปูเนาะ แปดห้าเป็นแปดสอง นะครับเลขวิ่งไก่แม่นอยู่ครับท่านผู้ชม
เพราะว่า ทันถ้าจุดตรงสทันมามันได้สองตัวเนาะ
ครับ
มันก็เอาไว้ตัวหนึ่งเอาหกก็มาใส่นี้
อืม ออกมาใส่
บ่เอามาเอามาเอามาตั้งใส่นี่นะ
ครับ
มันจะมานำกันนะ ต้องเอาแยกออกเอาหนึ่งมาแทน
อ่า ครับ
เออ
เลขถูกเจ็ดเจ็ดหก
เอาหนึ่งมาแทนเออ
อืม บ่มีสามตัวบ่ปู
บ่
สามตัวบ่ท่านมี
บ่ได้
งวดนี้บ่ได้ นะครับได้แต่สองตัว อืม อืมเลขถูกนี่ครับผู้ใดมักเจ็ดเจ็ดด้วยครับนี่ผู้ว่าเจ็ดเจ็ดตัดเอาเจ็ดหกก็ตัดเอาเพราะว่าออกหกเจ็ดไปแล้ว เจ็ดจะบ่นี่บ่ปูงวดนี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์บ่ ศูนย์จะบ่มางวดนี่บ่ศูนย์
ตอนสิไล่ไปมันก็สิหลายตัวเนาะ
อืมครับ
แต่มันมาแต่นั้นไล่ก็สิเป็น
ผู้ใดอยาก
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ไปซั่นน่ะมันจะบ่อยากเลี้ยงลงไปมันสิหลายตัว
อืม เสียดายตัวแค่นี้นะปู
เรียกเออ แต่ถ้าสิยาวไปอีก
อืม ครับ
สันสิยาวไปปฏิเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งอีกยาวไปอีกเด้อบัดนี้ถ้าเราสิเล่นรูดดินี่
อืม
อืมแต่ถ้าเสียละเจ็ดตั้งแต่เจ็ดหนึ่งไป
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง พูดแล้วหกหนึ่ง ไปไล่เลี่ยงเนี่ยถ้าเลี่ยงเนี่ยถ้าสิไปหลายตัว
ครับ
เอาเอาตัวเก่งนะ
เอาผู้ใดมักเจ็ดก็รูดเจ็ดไปเจ็ดศูนย์
เออ เออเออแล้วแต่สิรูดเออ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วแต่ผู้มักปูว่าแต่ว่าปูให้แค่สองคูเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
เออแล้วแต่สิรูด ให้แค่ซ้ำนี้แล้ว
หนึ่งก็รูดไปเลยครับหลักหนึ่ง
อืมนักหนึ่ง
อ่าหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งปูว่ารูดไปเลยหลักหนึ่ง
เออ บ่ฮอดตั้งบ่ฮอดแต่ศูนย์หนึ่งแหละที่เอาซ้ำบ่ปานกลางนะเอาแต่อยู่ในเกียนเลขเลขวิ่งเฮาเนี่ย
อ่าเอาแต่นี้แต่ว่าปูให้แค่สามคู
อืม อืมตอนนั้นสิลงมาเจ็ดศูนย์ อืม
อืมผู้ใดมักเจ็ดศูนย์ก็จับเจ็ดใส่ศูนย์
อันนี้เอาหัวขึ้นให้ซื้อดอกนี่
ครับ
จุดเก้านี่
อันนี้เจ็ดหกนี่เป็นเจ็ดเก้ามาปู
เออถ้าบ่มักว่าถ้ามักเก่าตัวเก่า
ครับผม
อืมค่าไม่เป็นหลักร้อยเนาะ
รับเมียนปู
เจ็ดเจ็ดดูคักนี่เนาะเออเลขจันจรมัน
อ่าเจ็ดเจ็ดเอา
อืม
ปู
เจ็ด
จุดเมื่อวานนี่ว่าปูเล็กถูก
จุดว่านี่
ครับผม
จุดล่อมึงกันนะไว้ตะโดดแล้วบ่จักเทียนนะ ได้จุดล่อมึงเอาเป็นลาบทราบขึ้นมาจังซี่
ครับ
ได้จุดล่อมึง
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ
อืม เอาเอาซ้ำนี่ล่ะพอดีพองามมันเป็นเลขเสียงดวงถ้าไปหลายมันหลาย
ครับ อ่า ครับ
อืมถ้าบ่ถือคือบ่ถือนะ
อ่าสามคูเนาะปูเนาะปูให้วิ่งนี่เอ่อเจ็ดกับหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเน้นเจ็ดนะผู้ใดมักลักเจ็ดกระรูดเลยผู้ว่า
อืม อันนี้มักมักจังซี่งวดนี้
อ่าผู้ใดมักลักหนึ่ง
มาจุดธูปก็ได้เจ็ด
ครับ
นะ
หลักหนึ่งกระรูดหนึ่งเลยแต่ว่าเจ็ดปูให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้านะครับเน้นเจ็ดหนึ่งหลักหกแค่หกหนึ่ง
อืม อืม
อ่าผู้ใดมีตัวชอบก็จับใส่เลยเจ็ดกับหนึ่งท่านผู้ชมแคปหน้าจอ ครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับพอกันคลิปหน้าครับ
เออ อ่า
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคน ครับสุขภาพแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนสวัสดีครับ
อันนี้ว่ามัน